ถือว่าเป็นการเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะสำหรับเทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะครั้งที่ 20 ค่ะ ประจำปี 2506 Mission to Sustainability ค่ะ
ว่าพื้นที่แห่งนี้นะครับ ย้อนประวัติศาสตร์ไปตั้งแต่สมัย รัชกาลที่ 6 ที่มีการค้นพบแหล่งถ่านหินที่นี่
ค่ะ และเชิญแขกผู้มีเกียรติด้วยค่ะ แขกผู้มีเกียรติคือทั้งหมดที่อยู่ข้างล่างขึ้นข้างบนเหรอคะ ไปเลย
ใช่ ก็เพลง สแกนได้ ไม่เป็นไร มากัน มากัน
มันตรองมันตรงมันเจ็บระบมระทมหรือไทยมันอ่อนระทวยไปทางใจว่าผู้สาวเฮาสิเขาเรือนหอเฮ้อเครื่องไฟในงานมันดังสถานสนหลังคาเฮือนอกไอสะทกอกสะเทือนขึ้นยืนแทบเขาแท้ๆละเนาะ เขา
ไม่ส่องแสงเหนือใครถ้าถูกใจหนักหนาไม่หมดลงเลิกเลิกอยู่กับดวงดาว ลองจับหัวใจนั้นมันยังไม่หยุดเต้นมันยังเต้นตุบตับนี่แหละความหวัง บางทีเบื้องบนอยากลองของเราบ้างก็ช่างหัวมันกัดฟันก้าวต่อไป เจ็บหรือจนอย่าบ่นเบื่อย่อท้อ